ด้วยจากอะไรก็ตามครูว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูสังเกตหนูเห็นและหนูเก็บไปอ่ะมันก็เป็นความรู้ทั้งทุกอย่างเลยนะคะ
ไอ้พวกนี้ตั้งใจฟังครูบีสิ
ยังไม่ค่อย อย่าเพิ่งหยุด <laughs> อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
จะมาหัวเราะอะไรทรงผมฉันเล่า
<laughs> นะคะทำให้ดีที่สุดแล้วก็แต่ว่าสำหรับพวกคุณครูเนี่ยถึงแม้ว่าเราตอนนี้เนี่ย <coughs> วันนี้จบในเรื่องของคลาสที่นี่แต่เจอกันที่ไหนเมื่อไหร่อยากจะถามอยากจะอะไรเกี่ยวกับความรู้ คุณครูก็ไม่ห่วงใช่ไหมคะลูก
ไม่ห่วงค่ะแต่รังเกียจมาก
ว้าย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ห่วงสิคะ
ไม่ห่วงนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้ก็เลยจะพยายามเอาสิ่งที่เราเรียนกันไปแล้ว กลับมารื้อฟื้นนิดนึง เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้าง แล้วก็อยากจะจดอยากจะอะไรทำไปเลยนะคะ แล้วก็ยังไงไอ้เรื่องของการเอาไปฝึกซ้อมเนี่ยครูว่ามันก็จะได้ผลด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ตรงไหนที่เราลืมกันไป หรือว่าทำกันไปนานๆบางอันมันคงจะมีหลุดไปจากความทรงจำบ้างนะคะ ก็ทวนกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของพี่อิงนะคะ แบบฝึกหัด exercise ต่างๆ การวอร์มเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่การวอร์มให้เสียงมานะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบฝึกหัดที่ใช้สำหรับเตรียมร่างกายเราด้วย เตรียมหมายถึงว่าเตรียมลักษณะของเสียงนะคะ ที่จะได้เอานำไปใช้งานต่อๆไปทำไมเราถึงให้เริ่มร้องสเกลมาตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้พวกหนูเนี่ยเพี้ยนน้อยลงนะคะ แล้วก็มีความทรงจำเกี่ยวกับ ภาษาไทยเรียกบันไดเสียงนั่นแหละนะคะ มันจะอยู่ในนั้น มันจะฝังอยู่ในเซลล์ของเราเรียบร้อยแล้วแหละนะจะสังเกตว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเพี้ยนน้อยลง หลาย ๆ คนแม่นมากขึ้น อันนี้พูดจริง ๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดต่าง ๆ เนี่ยมันจะเพิ่มความยืดหยุ่นของเสียง เพิ่มการหายใจให้พร้อมนะคะ วิธีการหายใจ การขยับตัวโน้ตต่างๆ ในรูปแบบต่างๆนะคะ ฝึกความแข็งแรงของกระบังลมหรืออะไรนี่พวกนี้คือพื้นฐานทั้งนั้นเลยที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็อยากจะให้น้องๆ ถึงจะหมดคลาสนี้ไปแล้วนะคะ ก็อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆ อย่าคิดว่ามันจะวอร์มเฉพาะทำให้เสียงเราพร้อมมาพร้อมจะใช้งานแต่แบบฝึกหัดแบบนี้บอกได้เลยว่าถึงจะเป็นนักร้องระดับโลกเขาก็ร้องสเกลทุกวันนะคะ ทีนี้เนี่ยพอขั้นที่ยากต่อไปอาจจะร้องให้มันเร็วขึ้นได้ไหมโน้ตซับซ้อนขึ้นสเกลแทนที่เราจะร้องแค่โดเรมีฟาซอลลาทีโดแล้วลง เราก็อาจจะเพิ่มออกไปก็ได้ค่ะโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโดโดมีเรโดเราจะแบบเดี๋ยวลงไป อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างเนาะที่ได้ให้ทำกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองทบทวนดูแล้วมีอะไรบ้าง เราเคยทำสเกลกัน เราเคยส่งต่อโน้ตกันใช่ไหม
วันนี้อยากจะให้ทำอีก
นะคะ เราเคยส่งต่อโน้ตกัน ส่งต่อโน้ต ปกติเราก็ส่งยากแล้ว ทีนี้เราเริ่มมีส่งแล้วหยุดบางคนถูกไหมเดี๋ยวนี้ให้ลองทำกันนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมา ใครมีอะไรที่จำได้แล้วก็โอ้อันนี้เคยทำโอ้อันนี้จำได้อันนี้อยากลองทำบอกเลยนะ ตามคำเรียกร้อง
<laughs> กลายเป็นน้องๆทำหน้าซีเรียสบอกเอาอีกแล้ว
ไม่ซีเรียสมันเล็งผมอยู่นี่แหละไม่มีอะไรหรอก
basic มันกลับมาอีกแล้ว ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
พี่แค่ไดผมเรียบร้อยแค่นี้เอง
ดูครูแปลกไปขนาดนั้นเลยเหรอลูกดูตะลึงกันไปหมดเลย
ดูปกติพี่ต้องหัวฟูๆอะไรเงี้ยนะ
แหมครูเขาขอปิดคลาสสวยๆมั่ง
ตัดผมมา ต้องไปตัดผมมา ตัดผมมา
น้องดูอึ้งกันไปหมดอ้าวลูกมาวอร์มค่ะลูกมา
เรื่องกับกระต่ายนี่หัวเราะล้วนเลย
คุณครู
ยันแม่ขอยางมารวบเก็บก็ได้
จะได้กลับเป็นอย่างเดิม
เป็นคนดีกับเขาก็ไม่ได้ ทำดีไม่ขึ้นจริงๆ
ขึ้นสิลูกมา ทรงม.3คืออะไร อ่ะ มันก็เริ่มจากลาละละไม่เอาไปตรงนี้ดีกว่า ขอมุมไว้ก่อนโอเค
ย้อนหาอดีต ตอนเด็กก็อยากจะไว้ผมยาวตอนพูดไว้ผมสั้นนะ
จำได้ไหมโดเรมีฟาซอลาทีโด
ค่ะสเกลนะ major scale นะคะ ไปหายใจเข้านะคะอย่าลืมหายใจเข้า
ยิ้ม
ท้องป่องนะคะหายใจออก ค่อยๆระบายลมออกนะคะยืดตัวไว้ <coughs> นะอย่า เป็นอนุบาลไม่เอาเรามีการศึกษาแล้วนะคะตอนนี้
แต่อย่าเกรง อย่าเกรงนะคะลูก
นะคะ
ดีค่ะลูก
ได้ยินชัดนะ บาย ขึ้นลงเลยนะ ไป นะคะหน้าเปิดร่างกายพร้อมหายใจเข้าท้อง
ใช่ลูกสูงจิ้มลงจิ้มลง ดีมาก โอ้ดีดีดี
หายใจ
มั่นคงดีมาก น้องไม่ใจ อันนี้กระแทกเยอะไปลูก ให้มันต่อเนื่องนุ่มนวล อย่ากระแทก อันนี้ดีอันนี้ดี
โอเค
เพี้ยน นะ
ทีนี้ เราส่งโน้ตกันนะคะจำได้เนาะ เริ่มกระต่ายก่อนนะไป
โด เร
ต่อค่ะ
ต้องเร็วขึ้นลูก เอางี้
เป็นจังหวะนะ
เหมือนครูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวครูทำกับครูอิงอิงจะสลับกันนะคะจะเป็น
ค่ะ
โด
เร
มี
ฟา
โซ
ลา
ที
โด
ที
ลา
โซ
ฟา
มี
เร
โด นะคะลูกไปเลยไปเลยอย่าแบบโด
ลา
เฮ้ยตัวอะไรต่อนะลูกส่งไปเลยนะคะลองดู1 2 3ไป
โด เร
หาเพื่อนด้วยลูก
โด เร มี
ฟา ซอนลา ทีโด ทีลา
ซอนฟา
ฟา
ซอนซอนฟาในโน้ตตัวเดียวกันซอนฟามีเรโด
เล โด เร
เร
มีฟา ซอนลา
ทีโด
ลาลา
ลาลา
ลา
ซอน
ฟามีเลโด เร
มีฟาโซ
ลาทีลา
ซอน
ลา
ลา
ลา ลา ลา ทีโย ทีลาซอลา
มีเล
เลมีฟา
ดี
ซอนลาทีโด
มีลาโซ
ฟา
ฟา ดีมากเพื่อนช่วยแก้ถ้าใครผิดปุ๊บแก้เลยฟา มีเล
โด เรมีฟา
โซลา
ทีโด โด
สูงไป ต่ำไป
โด
ถูกถูกดีค่ะ
ทีลาซอนฟามี เล
โดเร
มี
ฟาซอนลาทีโด ลา
ซอนฟา
ฟา
ฟา มี
เรโดเรมีฟา
ซ
ซอ
ฟา มี
เอ้ยสมาธิสมาธิ
โดเร
เล
มีฟาซอน
ลาทีโด
ทีลาลา
น่ารัก
ฟามีเลโด
เรมีฟา
ซ ลา
ฟาระวัง
ทีโด ทีลาซอน
ฟามีเร
มี
มี
โด เรมีฟาซอนลาที
พอก่อนนะลงหยุดก่อนนะคะจำได้ไหมว่าตัวโน้ตตัวไหนไปตัวไหนที่มัน